ป๊าป๊าทำไมมาอยู่ใกล้เดี๋ยวติดไข้พาว
ลูกไปโรงเรียนไหมครับเนี่ย
อยู่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียนป๊าป๊าอย่าไปนะเดี๋ยวไปติดไข้นักเรียนพาวก็ไม่ไปเดี๋ยวติดไข้เพื่อนๆ พอป๊าป๊าทำไมไปอยู่ใกล้
ป้าอยากอยู่ใกล้พาวอ่ะ
แต่ว่าพาไม่สบายอยู่
อืมแล้วทำยังไงดีล่ะ
พากินยาป๊าป๊าทำไมมาอยู่ใกล้เดี๋ยวติดไข้พา ไม่สบายเลย
อ๋อแล้วพรุ่งนี้ลูกไปโรงเรียนไหมครับเนี่ย
อยู่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียนป๊าป๊าอย่าไปนะเดี๋ยวไปติดไข้นักเรียนพาก็ไม่ไปเดี๋ยวติดไข้เพื่อนๆ
โอ้แล้วแพลวเหรอลูกแพลวได้ไปไหม
แพลได้ไปเพราะว่าแพลไม่ได้เป็นอะไร
อืมแล้วใครไปส่งแพลวเหรอลูก
มามีคนเดียวมามีไม่ได้เป็นอะไร
อ๋อ
ป๊าป๊าต้องอยู่บ้านกับคุณยายกับพาวนะ
โอเคครับลูก นอนได้แล้วนะคะ โอเคไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปติดไข้นักเรียน
โอเคโอเคป้าอยู่กับพาวนะฝันดีนะคะ หลับปุ๋ย โอ้โห ปุ๋ยอะไรโอ้โห